นกไก่นา หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าอีโก้ง โอเคนะครับ เราเข้ามาบริเวณ บึงบัว เหมือนกับตัวนี้เขาเรียกอะไรแม่ฮวงจุ้ยเหรอ หรือว่าสถาน
สุสาน
สุสานอะไร ยินดีต้อนรับ โรงเจ เป็นโรงเจ ไหว้พ่อปู่สามร้อยยอดบึงบัว 1.5 กิโลไปเส้นนี้ โอเคนะครับ เราผ่านโรงเจแล้ว โอเค มาทางนี้นะครับ สวยมาก ชอบบรรยากาศอะ สุดยอดเลย ว้าวว้าว โอ้ยสุดยอดสุดยอด ครับ ว้าวว้าว
ไม่มีสัญญาณ
ว้าว โอเคนะครับ 11:40 น.ก็เกือบเที่ยงแล้ว นะครับใกล้เที่ยงแต่ว่าบรรยากาศเป็นใจมาก ไม่ร้อน 31 องศาในรถ นะครับ 31 องศาในรถ โอเคนะครับ เรา จะถึงแล้ว อ๋อมีร้านอาหารบึงบัวด้วยแล้วก็มีท่าเรือด้วยนะอีก50 เมตร แต่ทางตรงนี้ สะดุดนิดนะครับทางเขาจะ ในว่าวิ่งกันจะเป็นหลุม หลบหลุมก็หน่อย มีร้านอาหารกับ ท่าเรือใครสนใจที่จะนั่งเรือไปชม บัวแต่หน้านี้ในว่าบัวไม่ค่อยมี บัวจะมีมากที่สุดประมาณเดือนมีนาคม ซึ่งตอนนี้มันเดือนอะไรนะ
ต้องเสียค่าเข้าให้พ่อ
ตอนนี้มัน
พ่อเดี๋ยวตอนอุทยานแห่งชาติพ่อหยุดก่อน
สวัสดีครับ จะ 70แล้วครับ
ใช่
ขอบคุณครับ ว้าว
อ๋อนี่เหรอที่พ่อบอกสะพานอะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้เลย โอเคนะบรรยากาศสุดยอดมาก ดีจังเลยศูนย์ศึกษาธรรมชาติ บึงบัวงั้นเดี๋ยวเราไปจอด มีที่ให้จอดรถมีห้องน้ำอยู่ด้านนู้น
อืม
เขาบอกมีร้านอาหารแต่ว่าวันนี้ไม่แน่ใจว่าเปิดไหมโอ้นู่นไงร้านอาหาร
อืม
อยู่ตรงนู้น
อืม
นะเดี๋ยวเราขอจอดตรงนี้ โอเคถ้ามุมนู้นและมุมนี้ น่าจะได้อยู่ เราออกก็ออกง่าย โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัว นะฮะ น่าจะอยู่เขตดูแลของอุทยานแห่งชาติ เขาสามร้อยยอดนะ ประมาณนั้นนะครับ
อืมพ่อพ่อพ่อ
บืด บืด โอเค ร้านอาหารน่าจะอยู่ข้างหน้า น่าจะมีจำหน่ายโอเคนะครับท่านผู้ชมเห็นนกไหม เฮ้ยเธอ เห็นเธอไหมเนี่ย เฮ้ย นกน้อยนออู้บินไปแล้วบินไปแล้ว เกาะต้นนนทรีสินะถ้าไม่ผิด อันนู้นก็จะเป็นร้านอาหาร นะครับ นะร้านอาหารบึงบัว โอ้ยสวยมาก เขาลูกที่ชอบจังเลย นะฮะสวยสวยสวย สวยงามงาม โอเคเลยบัว300 ยอด นะฮะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มีเรือบริการ
ใช่ครับ
แล้ว
ลำละ500 1 ชั่วโมงเป็นเหมาลำอะครับ
อ๋อ อ๋อเหรอครับแล้วข้างในยังมีบัวให้ชมเหรอหรือมีอะไรไปถึงไหนเรือ
ครับนั่ง ยัง เรือระยะทางเรือก็ประมาณไปกลับประมาณ7 กิโล
อ๋อ7 กิโล
ใช่ครับไปยันถ้ำทอหูกนู่นนะครับ
ไปถึงถ้ำ
ถ้ำทอหูกมันเป็นสำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์
ใช่ถ้ำทอ
ไปวนแล้วก็
วนแล้วก็กลับใช่ครับตรงนู้นก็จะมีสักการะ
กลับมา เท่าไหร่นะ กี่คนก็ได้ใช่ไหม
5 คนครับจำกัด5 คน
อ๋อถ้า2 คนนี่ล่ะ
สองคนก็เหมือนกัน500เหมือนกันมันเป็นเหมาลำอะครับ
อ๋อ อ๋อเหมา
ใช่ครับเหมาลำ 1 ชั่วโมง
เที่ยวละ 500
ใช่
ประมาณนั้น สวยสวยเขาก็ล่องไปล่องนี้เลย
ถ้าไป
ครับ
ฉีกออกจากสะพานไปจะไปบึงด้านในก็จะเป็นเส้นทางเรือเข้าไปด้านใน
ครับ ครับ แล้ว ครับแล้วสะพานนี้
ระยะทาง1 กิโล
อ๋อ1 กิโล2ศาลาเนี่ยนะ
ใช่ครับนู่นยันนู่นเลยครับศาลาสุดท้ายนู่นเลย
อ๋อมี 3
แล้วก็ แล้วก็มา เดินไปแล้วก็เดินกลับ
อุ้ยมีหลายศาลานี่
ใช่ครับ
อ๋อวนไปจนครบทุก 3-4 ศาลานู่นเลยสุดท้ายนู่นแล้วกลับมา
ศาลาใช่ครับแล้วก็เดินกลับมา
ในว่าไป500กลับ500
ไป1 กิโลไป 1 กิโลกลับ1
500 เมตร ฮะ
กิโล
2 โล
<laughs> ใช่ครับ 2 กิโล2 โลใช่
2 โล 2 โล ไม่ใช่1 กิโล
ไม่ใช่
<laughs> ไปแล้ว1 โลกลับอีก1 โล
ใช่ครับ
แล้วบัวนี้จะเห็นมากในช่วงไหน
มันจะเป็นตั้งแต่ช่วงตุลามาครับตุลาพฤศจิกามาเรื่อยมาแต่นี้ที่เราไม่เห็นบัวมันน้อยเนี่ยเนื่องจากว่า
ครับ ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยมันติดภัยแล้งน้ำมันน้อย
อ๋อ
น้ำเหลืออยู่แค่ประมาณ70%76 เซนใช่
ครับอ๋อก็มีน้ำน้อยเหมือนกันนะ
น้ำมันน้อยแล้วอากาศ
อืม
แดดก็แรงอะไรอย่างเงี้ย
แดดแรงน้ำก็ระเหยไปเยอะ
ใช่ครับทีนี้บัวมันก็เลยเจริญเติบโตช้า
อืม ครับ อืม ประมาณนั้นอ๋อ เขามาถึงเดือนนี้มันก็เลยวายแล้วเนาะมีน้อยเลย
ใช่ ใช่ มันก็ยังพอมีให้เห็นอยู่บ้าง
อืม ครับ เป็นบัวประเภทใด
ก็เป็นบัวหลวงแล้วก็บัวสายแล้วก็บั
บัวหลวงก็บัวสาย
วเพลินบัวผัน
บัวเผื่อนบัวพันโอ้มีหลากหลายนี่มีหลากหลายเนื้อที่บึงทั้งหมดนี้ประมาณไหน
หลากหลายอยู่ครับ ที่รับผิดชอบของเราอยู่ประมาณ23,000ไร่ ของศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัว
20,000 ฝาไร่
20,000กว่าไร่
สองฟากฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งที่เมื่อกี้มีสะพานอ่ะฝั่งนู้นด้วยไหม
ฝั่งนู้น น่าจะไม่นะทางนู้นจะเป็นของกอไผ่อีกที
ของเกาะไผ่
คนละทุ่งใช่ครับ
โอเคพื้นที่เกาะไผ่ ซึ่งมันมี ภูเขาลูกเล็กๆอ่ะ
ภูเขา
เขาเรียกอะไรมีชื่อไหม
มีครับมันเขาแมวเป็นจุดไฮไลท์ของเกาะไผ่เขาเป็น
มันสวย โอ้โห
ถ้ำจูบกัน
อ๋อเหรอ
ครับผม
โอ้มันสวยมากเลยนะแล้วก็โดดเด่นอยู่กลางน้ำใช่ไหมกลางนั้น
ใช่ครับใช่
อ๋อย่านนู้นเรียกเกาะไผ่
เกาะไผ่ทางนู้นเรียกเกาะไผ่
แล้วเห็นมีป้ายเกาะมอนเกาะมอนอยู่ไหน
เกาะมอนเกาะไผ่เกาะมอนเป็นหมู่บ้านนะครับน้องน้อง มันเป็นชื่อของหมู่บ้าน
โอ้ ชื่อของหมู่บ้าน
ใช่หมู่บ้านเกาะมอนแล้วก็ไปหมู่บ้านเกาะไผ่
เกาะไผ่เกาะมอนเกาะไผ่
ใช่ครับไหนท้ายรถอ่ะมีท้ายรถอยู่ติด
แล้ว เวลาเข้าไปนี่ก็ไปเรือ
ไปเรือครับต้องใช้เรือจากนั่งเรือ
หรือว่า ไม่มีรถ
ต้องเอารถไปจอดถึงที่แล้วก็นั่งเรือต่อในน้ำใช่แต่ของเรานี่จะมีทั้งเรือทั้งเรือสะพาน
อ๋อ ผม
ใช่
มานึกถึงอดีตสมัยก่อนเพื่อนไปเป็นครูสอนอยู่ที่เกาะไผ่
ซ้ายมือน้องซ้ายมือ
แปลว่า
นั่นแหละ
ที่เกาะไผ่มีโรงเรียน
มีโรงเรียนเกาะไผ่ใช่ครับ อืม
นึกถึงภาพเลยเพื่อนไปสอนนั่นคงนั่งเรือไปสอนแล้ว ถึงจุดหนึ่งอะนะ
<laughs> ครับ
โอเคโอเคขอบคุณมากครับข้อมูล
ครับผมครับผมครับยินดี
ครับผม นี่นะฮะก็พอได้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เป็นบรรยากาศที่ บึงบัว300 ยอด ข้างหน้าเรา นะฮะ ฝนก็ลงไปปล่อย นะครับบริเวณนี้ก็ มี แพ นะมีโป๊ะ นะครับโป๊ะลงไปถ่ายภาพได้ บรรยากาศนะฮะ สวยงาม และตรงนี้ก็เป็น เรือบริการ เที่ยวละ500เป็นสวัสดิการอุทยานเขา300 ยอด ประมาณนั้น นะครับลำนี้คงไม่ใช่อันนี้ของหลวงมั้ง ก็มีทางนู้นไม่แน่ใจ นะครับประมาณนั้นแล้วก็มีสะพาน ไปทางด้านนู้น นะถ้าเดินไป หลายศาลาอยู่ ไปศาลาสุดท้ายนั้น1 กิโล แล้วย้อนกลับเส้นเดิม มาอีก1 กิโลรวมแล้ว3รวมแล้ว2 โล ไปโลกับโลประมาณนั้นครับอังบริเวณศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัว นะฮะอันนี้คือสะพานไม้ นะฮะตรงนี้โค้งไปโค้งมานี่ ก็มี1ศาลา จุด8 จุด 9นะประมาณนั้น นะครับ นะจุดสิ้นสุด อยู่ตรงนั้นไม่ได้มาเชื่อม ถึงฝั่ง นะก็ไม่ได้ต่อนะ ถ้าต่อนี่วนนี่มาถึงนี่นะ จากนี้มาถึงนี่นะมันก็ประมาณในว่าเส้นนี้ ระยะ1 กิโล ถ้าเดินได้รอบแล้วมาเชื่อมนะ มันก็จะได้1 โลเศษๆ ทีนี้เขาต้องการจะให้มาแล้วจบแล้วเดินกลับ ออกกำลังกาย รวมระยะทางประมาณ2 กิโล โดยประมาณนั้นนะครับ ดูนะฮะ
ไปร้านเถอะ
ไป โอเคนะครับพอดีฝนลงแล้วนะครับตอนนี้ นะฮะนี่ก็ อยู่ในกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ ดูแลอยู่เพราะฉะนั้น ก็ขอขอบคุณอุทยานแห่งชาตินะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิญเลยนะครับมาศึกษา ศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวที่นี่กันเลยนะครับอาจจะไม่เห็นบัวบาน แต่เราเห็น อยู่ที่นี่ เป็นบัวหลวง บานแล้ว1 ดอก ประมาณนั้นนะครับสวยมาก นะได้ยินเสียงนกก็ สดชื่นแล้ว เห็นยอดเขาปูนสามร้อยยอด ก็สดชื่นแล้ว แล้วเราก็มาจิบกาแฟ แลเขาณบึงบัวณจุดนี้ นะครับ นะฮะ เราเห็นดอกนนทรี บานสะพรั่ง กับบรรยากาศที่ร้านอาหารบึงบัว อยู่ตรงนี้นั่นคุณแม่แอบถ่ายข้าพเจ้าอยู่ตรงนู้น ประมาณนั้น นะขอรับ
รอบบึงบัวนู่น โอ้ยสวยจริงๆเลย ภูเขา สวยมาก อือหือ มีสะพานเดินมา คุณพ่ออยู่โน่น ไปเข้าห้องน้ำมาอีกแล้ว กำลังเดินมาตรงนี้เสร็จ แล้วก็ไปตรงนี้ ต้องเดินไปตรงนี้ แล้วก็เดินวนรอบ มันจะมีจุดพัก รอบเลยไปนู่น ยาวไปนู่น สุดท้ายนู่น